รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับพวกเราสามคนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการโหนกระเช้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีประเด็นข่าวที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือข่าวในวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอข่าวโครงการคนละครึ่งนะคะ จากทางรัฐบาลที่ได้กำหนดนโยบายโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ทางรายการเรานะคะจะให้คุณปังปอนนะคะ ได้อธิบายพอสังเขปค่ะ ให้ทางท่านผู้ชมได้รับฟังรับรู้ค่ะ
ค่ะคุณลิลลี่คะโครงการคนละครึ่งนะคะก็คือโครงการที่รัฐบาลออกมาเพื่อเอ่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายกับภาคประชาชนและช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้ารายย่อยทั่วประเทศซึ่งเป้าหมายให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนอยู่ที่สิบล้านคนด้วยกันค่ะโดยรายละเอียดของโครงการนี้ก็คือคนที่ลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะการซื้อสินค้าจากร้านค้าที่ร่วมโครงการยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณผู้ชมไปกินข้าวในร้านอาหารที่ร่วมโครงการคนละครึ่งนี้เมื่อคุณทานอาหารมื้อนั้นในราคาหนึ่งร้อยบาทคุณจะจ่ายเพียงให้คุณจะจ่ายให้กับร้านค้าเพียงแค่ห้าสิบบาทและรัฐบาลจะจ่ายให้กับร้านค้าอีกห้าสิบบาทซึ่งเป็นที่มาของคำว่าคนละครึ่งนั่นเองค่ะและโครงการคนละครึ่งนี้นั้นรัฐบาลจะออกให้ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนรวมยอดสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดทั้งโครงการโดยรัฐบาลจะจ่ายผ่านให้ระบบจะจ่ายผ่านระบบ G Wallet ซึ่งอย่างน้อยประชาชนทั้งในส่วนของร้านค้าและผู้บริโภคจะต้องมีโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในการรับเงินส่วนนี้จากโครงการของรัฐบาลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณปังปอนที่ได้อธิบายให้ทางท่านผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรายการเราก็ได้ให้คุณแม็กซ์และคุณเจนนี่นะคะ ลงพื้นที่สัมภาษณ์ประชาชนทั้งในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภคค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับก็เปิดให้ลงทะเบียนกันถึงสามรอบกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลงพื้นที่นะครับสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้านะครับ ว่าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการกันนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับโครงการนี้เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่นะครับงั้นเราตามกันไปดูกันเลยครับ ครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแม่ค้าแล้วนะครับเอ่อคุณร้านแม่ค้ามีโครงการคนละครึ่งไหมครับผม
มีค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยยอดขายมันมีเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
อ๋อถ้าเป็นยอดขายเนาะก็จะแบบเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะเพราะว่าเหมือนลูกค้าเขาได้ซื้อของเราในราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เนาะลูกค้าก็เลยจะแบบเออซื้อของร้านเราเพิ่มเพราะว่าร้านเรามีคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอ่อคุณคุณพี่คิดว่านะครับโครงการนี้เนี่ยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้างครับ
เอ่อถ้าช่วยไหมอาจจะช่วยได้แต่ว่าช่วยได้นิดนึงเนาะเพราะว่าเหมือนบางร้านเขาก็ไม่มีสิทธิ์คนละครึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ได้เข้าร่วมโครงการแต่อย่างร้านพี่เนี่ยมีอย่างเงี้ยคือลูกค้าก็จะแบบมาซื้อร้านพี่แบบร้านรายได้พี่ก็จะเพิ่มขึ้นในพักเนี้ย
อืม เอ่อแล้วคุณพี่คิดว่านะครับถ้าหมดโครงการนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อยอดขายของเราไหมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เออถ้าผลกระทบพี่คิดว่ามันน่าจะมีนะคะเนาะเพราะว่าเหมือนแบบพอคนละครึ่งหมดปุ๊บร้านพี่ก็ต้องกลับไปขายราคาเดิมใช่ไหมพอขายราคาเดิมปุ๊บคือลูกค้าบางคนเขาก็แบบไม่ได้แบบทำงานเพราะเขาตกงานช่วงนี้ไงเขาก็ขาดรายได้ไปซึ่งเขาจะกลับมาซื้อที่ราคาเดิมไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันก็จะแพงขึ้นด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับขอบคุณคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ ครับแล้วก็มาอยู่กับอีกร้านค้าหนึ่งแล้วนะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ คุณร้านคุณป้ามีโครงการคนละครึ่งไหมครับผม
ไม่มีจ้ะลูก
อืม ทำไมถึงไม่มีล่ะครับคุณป้าลงไม่ทันหรือว่ายังไงเหรอครับ
เออคือป้าโลเทคโนโลยีป้าก็มีอยู่แค่เนี้ยลูกเห็นไหมเออป้าเนี่ยก็เลยแบบไม่รู้ว่าเร็วเทคโนโลยีลูกป้าก็เลยทำกับเขาไม่เป็นว่าเขาทำกันยังไง
อื ม อ๋อครับคุณป้าอ่าแล้วถ้าร้านคุณป้ามีแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อยอดขายของร้านคุณป้าบ้างไหมครับ
มีสิลูกกับร้านข้างๆอ่ะเขามีคนก็แห่ไปซื้อกันร้านข้างๆร้านป้าเนี่ยแทบไม่ได้ขายเลย
อืมแล้วในมุมมองของคุณป้านะครับคุณป้าว่าถ้าไม่มีโครงการนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
ป้าก็คิดว่าป้าคงได้กลับไปขายเหมือนเดิมสมัยมันไม่มีโครงการนี้มาลูกมันคงนั่นแหละ
อืมโอเคครับมันก็ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะครับผมสำหรับความคิดเห็นนะครับครับแล้วเมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นนะครับทั้งร้านที่มีโครงการนะครับแล้วก็ไม่มีโครงการไปแล้วนะครับครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นคุณเจนะครับก็พร้อมแล้วครับที่จะสัมภาษณ์นะครับลงพื้นที่สัมภาษณ์ประชาชนนะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับก็เรียนเชิญคุณเจนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง
ค่ะก็ได้ประหยัดลงได้ซื้อของได้หลากหลายค่ะได้แบบจ่ายลดลงรายจ่าย
คิดว่ามีข้อเสียยังไงบ้างคะ
เอ่ออาจจะไม่ได้ใช้แบบในระยะยาวค่ะมันเป็นแบบช่วงสั้น
แล้วตัดสินใจยังไงบ้างคะในการเลือกซื้อสินค้า
ๆก็ถ้าร้านไหนไม่มีโครงการคนละครึ่งก็แบบอาจจะไม่ได้เข้าเลยค่ะเอาแต่ร้านที่แบบมีโครงการ
นี่เป็นความเห็นของคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งหรือเปล่าคะ
ไม่ได้รับครับผม
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง
ก็รู้สึกเสียใจครับ ผมรู้สึกว่าโครงการนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับประชาชนอีกหลายคนครับ เพราะยังมีอีกหลายคนครับที่ไม่มีทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตใช้ครับ ทำให้ได้รับเงินกันอย่างไม่ทั่วถึงครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนที่ได้ รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณฟุตตี้ต่อเลยค่ะ
อ่านะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับซึ่งจากอ่าช่วงแรกนะครับเราได้มีการอธิบายนะครับของโครงการคนละครึ่งนะครับว่ามีรายละเอียดความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็ก็มีการเนาะออกไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับว่ามีความคิดเห็นกับโครงการนี้อย่างไรนะครับซึ่งเราจะมาสรุปประเด็นนะครับซึ่งว่าประเด็นของโครงการคนละครึ่งเนี่ยในส่วนของข้อดีก็มีนะครับแล้วก็ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันในส่วนของข้อดีกันเลยนะครับว่าโครงการนี้มีจุดเด่นคือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเป็นการกระตุ้นให้คนนะครับสามารถ มีความที่อยากจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเสียนะครับเราคิดว่าทุกคนนะครับพึงจะได้รับสิทธินี้เท่าเทียมกันนะครับเราจะเราควรนะครับที่จะอ้างสิทธิ์ของประชาชนเป็นหลักนะครับไม่ใช่อ้างสิทธิ์ของเงินนะครับไม่ได้ดูที่จำนวนเงินว่าเงินแค่นี้จะแจกได้กี่คนนะครับเราควรจะดูที่ว่าถ้าสมมติมีเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีเงินแล้วก็มีคนนะครับอยู่หนึ่งร้อยคนเราจะต้องบริหารจัดการอย่างไรใช่ไหมฮะเราต้องมีการนะครับที่จะดูว่าหนึ่งร้อยคนก็ควรที่จะรับเงินอ่าคนละหนึ่งบาทจากในหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับดังนั้นทุกคนจะต้องได้รับเงินตรงนี้เท่าเทียมกันไม่ใช่ว่ามีการชิงเงินรางวัลตรงนี้ซึ่งหลายๆคนก็ให้ความคิดเห็นว่าในการชิงสิทธิ์เนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นการอ่าเหมือนเทศกาลชิงเปรตของภาคใต้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอ่านะครับเราก็จะมาดูกันว่าหลายๆคนเนาะยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของการใช้ชีวิตได้เลยนะครับซึ่งโทรศัพท์ยังไม่มีบางคนไม่มีแม้แต่บ้านอยู่จริงไหมครับทุกคนเนาะแล้วก็เราจะมาดูกันอีกนะครับว่าซึ่ง โครงการนี้นะครับเราจะมองไปที่หลักความเสมอภาคตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับคือมนุษย์ทุกคนพึงได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมกันนะครับซึ่งผมมองว่าโครงการนี้มันค่อนข้างที่จะขัดหลักตรงนี้นิดหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนควรได้รับสิทธินี้ที่เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโครงการนี้ยังมีช่องว่างนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าได้ทำการทุจริตนั่นเองนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับเขาให้ เงินนะครับมาใช้จ่ายในการใช้ซื้อของของกินของใช้นะครับแต่หลายๆคนนะครับเป็นการนำมาแลกเป็นเงินสดนั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆร้านนะครับมีการหัวหมอนะครับเป็นการคิดว่า ในการที่จะแลกเป็นเงินสดเนี่ยเราจะมีการนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คิดต่อหัวแบบไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นการทุจริตนะครับซึ่ง สำหรับข้อคิดที่ได้นะครับสำหรับข่าวนี้แล้วก็ประเด็นที่เราได้ศึกษามาแล้วก็เราได้ดีเบตกัน ที่ผ่านมานะครับได้บทสรุปว่าเราควรมีนะครับหลักความซื่อสัตย์นะครับไม่ควรมาคิดเปอร์เซ็นต์ต่อหัวในการแลกเป็นเงินสดนะครับและเราก็ควรที่จะให้ทุกคนนะครับได้รับสิทธิ์ได้เท่าเทียมกันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราได้ออกไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับซึ่งเป็นการแสดงออกความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับซึ่งเป็นไปตามหลักการของรัฐธรรมนูญนะครับได้ อ่าบัญญัติไว้นะครับแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองนะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกนะครับในความคิดเห็นต่อประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ไปก้าวก่ายหรือไปทำให้คนอื่นเสียหายนั่นเองนะครับแล้วก็เราขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่า อ่านะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเราก็มารอดูกันต่อนะครับว่ารัฐบาลนะครับจะมีการอ่าออกมาตรการอะไรนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะครับในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับแล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีการชิงสิทธิ์กันอีกแบบนี้อีกหรือไม่นะครับต้องรอติดตามกันนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณฟุตตี้นะคะที่ได้สรุปเกี่ยวกับความคิดเห็นในด้านต่างๆของประชาชนนะคะเกี่ยวกับโครงการนี้สำหรับวันนี้ทางรายการก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ